วันนี้ ได้หูฟังมาตัวหนึ่งนะฮะ เนี่ยยี่ห้อ Energy นะครับ Energy Premium นะครับ รุ่นอะไรวะ TWS นะฮะ TWS 06 ซึ่งเป็น True Wireless ด้วยนะครับ มีคนเอามาแจกนะฮะ มีคนเอามาแจกก็เลยได้มานะ ก็เลย ลองรีวิวดูซะหน่อยนะครับ ว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองกันดูเลยดีกว่านะครับนี่เขาเขียนว่า The Mall นะฮะ The Mall The Mall นี่ที่เป็นห้างปะเนี่ย น่าใช่แล้วมั้งราคา 990 หรือว่า 1990 หรือว่า9ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ อันนี้ไม่รู้จริง แล้วก็ไปหาดูในพวก online shopping อะไรเงี้ย ไม่เจอนะฮะ ไม่เจอตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ ก็เป็น หูฟัง True Wireless แหละ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.1 ด้วยนะ 5.1 บลูทูธนะครับ ผลิตในจีนแล้วนะฮะ นี่ เอ้ย เขามีคำอธิบายด้วย คุณลองดูนะฮะ ถ้ากล้องมันโฟกัสให้คุณนะ มันก็จะให้อ่านเห็นนะ แต่กล้องมันคงไม่โฟกัสนะฮะ อ่ะ โอเค นะ อ่ะ อ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์หูฟังนะครับ ชื่อสินค้าเป็นอุปกรณ์หูฟังไร้สายขนาดเล็กนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ ใช้สำหรับเสียบหูฟังเพื่อรับสาย <laughs> เสียบสรุปมันไร้สายหรือว่าเสียบวะ <laughs> ใช้สำหรับเสียบหูฟังเพื่อรับสายเริ่มจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือให้พร้อมกับการเชื่อมต่อบลูทูธชุดหูฟังสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือที่มีบลูทูธทุกรุ่น ใช้กับมือถือต้องมีบลูทูธนะฮะ ทุกรุ่นนะ คำเตือนนะครับ การตกกระแทกเปียกถูกความร้อนสูงการใช้ผิดวิธีหรือแก้ไขดัดแปลงสินค้าอาจทำให้ได้รับความเสียหายและหมดประกันทันทีนะครับเอ้ยมีประกันด้วยวะ บริษัทที่นำเข้าและจัดจำหน่ายก็คือ Global System เนื้อวัวปะ ไม่ใช่นะ Gobe อันนั้นไม่เกี่ยว นะครับ วันเดือนปีที่ผลิต 15 เดือน 3 2020 โอ้ยเพิ่งผลิตเองเนี่ย เดือน 3 นี่เองนะฮะกล้องไม่โฟกัสนะฮะช่างมัน นะครับผม อ่ะดูตรงนี้นะฮะ กล้องก็น่าจะไม่โฟกัสอีกตามเคยอ่ะดูนะครับผมก็ Dual Noise Reduction เฮ้ยมี ลดเสียงรบกวนได้ว่ะนะครับ แล้วก็ Auto Power On Auto Power On หมายความว่าไง เปิด อ๋อ มันน่าจะเปิดเคสแล้วก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็ได้เลยนะฮะ ก็ Strong Endurance มีความทนทานนะครับ Lightweight นะ and comfortable นะครับ ก็คือเบาและใส่สบาย Portable Reception ก็คือมันสะดวกนะในการใช้นะฮะ แล้วก็ easy shuttle นะครับ สามารถแตะได้นะครับ สามารถใช้ touch ได้ เดี๋ยวเราลอง unbox กันก่อนเลยดีกว่า ก็ดูทรงจะมีอะไรอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่คือรูปทรง นี่ ดูจากกล่องเนี่ย มันคล้ายๆตัวอะไรนะ Apple AirPods ใช่ไหมทรงอย่างเงี้ย มีก้านนะครับ มีก้านนะ ปัดก่อนนะ มีฝุ่นนิดนึงนะครับผม เวลาแกะแกะจากด้านล่างนะครับ ก็ด้านบนมันเหมือนจะแกะยาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ร่วง แต่หูฟังยังไม่ร่วง อะไรร่วงมาเอ่ย ปากกระตือนร่วงนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จ เฮ้ย ตัวชาร์จนะครับ เป็น USB Type C นะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ ตัวชาร์จเป็น USB Type C นะครับ เฮ้ย มีลุ้นว่ะ เฮ้ย พลาสติกแบบ <laughs> กองแก๊งอะนะครับ แต่เราจะไปตัดสินตรงนั้นไม่ได้อะไม่มีอะไรละ หมดละนะครับ ในนี้ ในกล่องมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ก็มีหูฟังนะ เคสเนี่ย หูฟังอยู่ในเคสนี้นะครับ แล้วก็มีไอ สายชาร์จนะครับ ซึ่งเป็น USB Type C นะ อันนี้บอกอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปากกระตือน นะครับ ให้เราดูอ่านปากกระตือนก่อนดีกว่านะครับ MBF เขาบอกว่ามี MBF นะ กล้องมันก็ ไม่โฟกัส MBF ก็น่าจะเป็นหมายถึงว่า เราใช้ การแตะในการสัมผัสในการจะกดรับสายวางสายนะ สมมติมีโทรศัพท์เข้าอะไรเงี้ย นะครับ กดหยุดเพลงเล่นเพลงอะไรเงี้ย ให้ stop ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเล่นอะไรเงี้ยน่าจะใช้ได้ ระยะบลูทูธอันนี้เป็น ข้อมูลฮะระยะบลูทูธเนี่ยน่าสนใจนะ10ถึง15 เมตรนะครับโอ้ยไกลนะ พอได้เลยแหละ นะครับ standby time อยู่ที่ 40 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ชั่วโมงการเล่นเนี่ยอยู่ที่2ถึง2ชั่วโมงครึ่ง เอ้ย ไม่นาน <laughs> ไม่นาน แต่ต้องมาดูว่าคุณภาพเสียงเป็นไง ปกติช่องผมเนี่ยถ้ารีวิวหูฟังเนี่ยจะเน้นมากนะครับ เรื่องของคุณภาพเสียงเป็นหลัก นะอย่างอื่นนะ เฉยๆนะครับ ไม่ค่อยอะไรมากมายกันนะครับ เรื่องฟังก์ชันก็มีก็ดีนะครับ แต่ว่าขอคุณภาพเสียงดีไว้ก่อน นะครับProduct Operation Instruction นะครับคำอธิบายคำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ Product ชิ้นนี้ สินค้าชนิดนี้นะครับ นี่ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง นะครับ ก็คือ the last song double click right ear นะครับ the next นะครับ double click left ear หมายถึงว่าถ้าคุณ double click เนี่ยป๊อกป๊อกเงี้ยถ้าข้างขวา นี่คือข้างขวานะ ข้างขวาผมนะ ป๊อกป๊อกอย่างเงี้ย มันจะไปเพลงก่อนหน้า เพลงก่อนหน้าก็หมายความว่าสมมุติคุณมี playlist เนาะ ในเครื่องเล่นเพลงของคุณอะนะครับ ในแอปเล่นเพลงอะมันก็จะคุณก็ ไปเพลงก่อนหน้า แล้วก็เพลง ไปข้างหน้า เพลงถัดไป <laughs> เพลงถัดไปคุณก็กดซ้ายนะฮะสองทีป๊อกป๊อกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไปเพลงถัดไปนะ เพิ่มเสียง T stride right ear นะครับ ยังไงวะ stride อย่างงี้เหรอ <laughs> ลดเสียง T style left ear นี่เหรอ ใช่ป่ะ เดี๋ยวต้องลองนะฮะ แล้วก็ play pause นะครับ single click น่าจะได้ทั้งสองข้าง อันไหนก็ได้นะครับ Dialing normal นะครับ answer the phone click the button when calling อ่ะถ้ามีคนโทรมาคุณก็คลิกปั๊บทีเดียวนะฮะ ก็รับสายนะครับ ปฏิเสธสายก็กด 2 ครั้งอ่ะกดไม่ใช่ 2 ครั้งฮะ2วินาทีนะฮะ กดไปที่ หูฟังนะครับ ตืด2วินะครับ Siri เรียก Siri กด 3 วิเรียก Siri นะครับสำหรับ Apple device นะครับ Microphone matching อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะครับ ยาวๆนะฮะช่างมัน เดี๋ยวเราลองกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าหูฟัง True Wireless ทั่วไป นะฮะ ก็ น่าจะ pair ได้เลยนะ เมื่อมีการเปิด เฮ้ย มันชาร์จมายังวะ <laughs> ไม่รู้นะอันเนี้ย Energy นะฮะ <laughs> ยี่ห้อ Energy นะ นี่มีจุด 3 จุดนะ น่าจะบ่งบอกถึงสถานะการชาร์จนะครับผม อ่ะ เปิดหูฟัง อู้ <laughs> วัสดุมันดูแบบ เปราะบางมากอะ่ะ เออ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะมีอะไรขึ้นมา allow new connection ว่ะ นะฮะ แต่ยังไม่มีอะไร โอ้โห นี่มันพร้อมจะปิดตลอดเลยนะ คุณดูดิ เปิดมาปุ๊บเนี่ย ปิดได้เลยอะนะครับ น่าจะต้องเปิด ต้องหยิบออกมาจากนี่ก่อนป่ะ จากเคสก่อนป่ะ อาจจะต้องหยิบออกมาจากเคสก่อนนะครับ ถึงจะมีการ pairing นะ เฮ้ย หยิบออกมาละ ไม่มี ไม่มี สงสัยยังไม่ได้ชาร์จ <laughs> เฮ้ย มาว่ะ TW06 นะครับ มาละ มาละนะ เอ้ย นี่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 มันมีกระพริบนี่นะฮะ เอ้ย กระพริบนี่ นี่ pair นะครับ เออ TW06 อ่ะ pair ไปเลยลูก TWS06 นะครับ รหัสของตัวนี้ อ่ะ เหมือน Apple EarPod เลยนะครับ เหมือน Apple AirPod ดิไม่ใช่ EarPod นะ EarPod มันจะมีสายเนาะ AirPod นะครับ นี่นี่นี่คุณสามารถที่จะ โอ้โห อันเล็กนิดเดียวอ่ะ ดูดิ นะฮะ อ่ะ ดูดู เนี่ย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  เออ สามารถที่จะใช้แบบ Touch Control ได้ด้วยนะ เออ ไม่ธรรมดานะฮะ ข้างซ้ายข้างขวา อ่ะ ดูลักษณะ เดี๋ยวผมจะสวมใส่นะครับ มันจะมีตัวบอกมาให้ตรงก้านนะฮะว่าข้างซ้ายหรือข้างขวานะ แต่ถ้าไอหูฟังพวกเนี้ย ถ้าคุณใส่จนคุ้นเคยเนี่ย มันจะรู้แหละนะครับ มันรู้อยู่แล้วนะว่าไหนข้างซ้ายข้างขวา ตรงนี้เห็นก้านไหม ก้านมันจะมีตัวเนี่ยอย่างเงี้ยข้างขวานะฮะ ตัว R เนาะ นี่ข้างซ้ายตัว L เนี่ยฮะ ตัว L ข้างซ้าย นะครับ ลองใส่ดูดีกว่า เนาะ เป็น earbud นะ เป็น earbud โอ้โห อ่ะ มาละนะครับอ้าวมันหลุดไปเฉยเลยว่ะ อ่ะโอเค connect แล้วนะฮะ connect เสร็จแล้วไม่มีเสียงอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมลองฟังก่อนโอ้ เสียงค่อนข้างเบานะ เอ๊ะทำไมมันมาข้างเดียว หรือว่ามันยังไม่ได้ชาร์จ <laughs> เออ ฟังก์ชันพยายามมีนะ พยายามมีแต่ว่ามันดูแบบ มันดูก้องแก๊งอะนะฮะ แต่ว่าก็ ไม่ว่ากันนะฮะ ผมไม่เข้าใจนะทำไมข้างขวาไม่ออก เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปใน ตัวเคสดูนะครับ ข้างซ้ายมันออกนะ เปิดปิดไม่น่ามีผลนะ ใส่เข้าไปก่อน ออกข้างเดียว สักครู่นะฮะ ผมว่าจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะชาร์จมันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยว ลองมาดูกันว่าผมจะแก้ปัญหาตรงออกข้างเดียวได้ไหม อ่ะโอเค <laughs> นะฮะ ก็คือเรียบร้อยแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว ก็คือไอ้ตัวเคสนะฮะมันต้องชาร์จก่อน <laughs> เฮ้ยปกติมันต้องเปิดมาแล้วมันฟังได้เลย อันนี้เปิดให้แบตมาแค่แบบว่าข้างเดียวออกข้างซ้ายข้างเดียว นะครับ ตะกี้ก็ test ทดสอบนะฮะว่าใส่แล้วมันกระชับดีไหมมันก็กระชับแหละ แต่ว่ามันก็เหมือนว่าจะหลุดได้เหมือนกันนะ ความจริงมันก็ทุกยี่ห้อเนี่ยสะบัดแรง นะครับ แต่ว่าประมาณนึงอะหยุดใช้แบบว่าในชีวิตประจำวัน เนี่ยไม่ได้แบบว่าไปตั้งใจให้มันหลุดสะบัดอะไรเงี้ย คือมันก็โอเค ในการที่จะเกาะกับหูนะครับ แต่มันเบานะ มันเบาค่อนข้างเบาอะ ก็ตามที่คำโปรยเขาอะ comfortable นะ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยนะครับ ก็อธิบายกันเลยนะ ก็เสียงก็ มันเป็นหูฟัง earbud เนาะ อันนี้อธิบายก่อนนะครับ แล้วก็ตัวมันเฮ้ย นี่ ตัวมันสามารถจะดูดติดกันได้ด้วยนะฮะตะกี้นิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้ดูดแบบติดกันได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> วางแต่วางเฉยๆมันมีแม่เหล็กเอาไว้ดูดกับเคสนะครับ ก็แค่นั้นเอง อ่ะ มาดูย่านเสียงแต่ละด้านกันเลยดีกว่านะฮะ ตัวนี้เด่นเสียงกลางนะ เด่นเสียงกลางนะครับ พวกเสียงร้องเสียงพูดอะไรเนี่ยจะชัดเจน นะ ไม่อึมครึมนะ เอ้ย ข้อดีเลยนะครับ ของหูฟังตัวนี้ไม่อึมครึมนะฮะ เสียงค่อนข้างเคลียร์นะฮะ เสียงค่อนข้างเคลียร์ แต่ว่าใสกุ้งกิ้งไหม ไม่ นะครับ เสียงเคลียร์แต่ไม่ใสกุ้งกลิ้งเป็นประกายไม่มีนะครับ ความ musical น้อยนะครับ ก็มันมีเสียงแหละก็ฟังเพลง แต่ว่าไม่ได้แบบว่า ลื่นไหลอะไรมากมายอย่างนั้นนะครับ ก็มีเรียกว่ามีความชัดเจนละกัน เนาะเสียงสูงก็ มาประมาณหนึ่งนะครับไม่มีปลาย แหลมวิดอะไรเงี้ยเสียงไม่เสียดหูนะนี่ก็ข้อดีนะครับเสียงจะออกแนวแข็งๆนิดนึงนะครับก็ลอง burn ดูผมว่าก็น่าจะเสียงก็น่าจะอยู่ในทรงเนี้ยไม่ได้ ต่างอะไรไปมากมายนะครับเสียงเบสเป็นลูกเล็กนะครับเบสเป็นปานกลางอยู่ละนะครับ ก็ดีแหละนะฮะ dynamic เฉยๆนะครับไม่ค่อยมี dynamic อะไรส่วนเรื่องของImpact ก็ เฉยๆเช่นกันไม่ค่อยมีแต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นนะครับก็คือเรื่องของเวทีนะครับเวทีค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็น earbud อยู่แล้วเนี่ยมันก็ได้เปรียบไป1 step ละเรื่องของเวทีกว้างแล้วก็ในการจูนเสียงของมันเองเนี่ยมันก็ทำออกมาเวทีกว้างนะสามารถที่จะแยกแยะเสียงซ้ายขวา ได้ค่อนข้างชัดเจนก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับก็990มั้งหรือ 1,990 ผมว่า990กำลังดี นะครับกับฟังก์ชันในการใช้ Touch นะครับได้ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการเป็น USB Type C ชาร์จเร็วนะชาร์จแป๊บเดียวนะครับเมื่อกี้นะครับแต่ว่าก็แบตหมดเร็วเหมือนกันใช้ได้แค่ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเท่านั้นเองชั่วโมง2ชั่วโมงก็ตามสเปคทีนี้พอเก็บ ก็ปิดอย่างงี้นะฮะมันก็จะมีไฟขึ้นอย่างงี้ชาร์จอันนี้ชาร์จไม่เต็มนะชาร์จแค่2ขีดเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ชาร์จเต็มเลยนะแล้วก็อย่างเงี้ยยังแพมันยังติดอยู่นะครับเปิดเสียงเนี่ยมันยังเป็นเสียงของมันเป็นเสียงอ๋อมันหลุดไปละโอเคมันหลุดไปละมันไปเสียบมันไปกับบลูทูธตัวอื่นเนาะ ก็คือปิดไปเรียบร้อย นะขออภัยตรงนี้ นะครับก็ผมว่าราคา990กำลังดีนะคงไม่ใช่ 1,990 นะถ้า 1,990 เนี่ยมันจะสูงไปก็ฟังก์ชันดีเสียงชัดเจนนะครับเอาไปสมมุติว่าใช้ในการพูดคุยนะครับเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยฟังเสียง ยิ่งชัดเจนยิ่งง่ายแล้วก็ใส่สบายมันใส่ได้ยาวๆนะครับสำหรับคนทำงานนะครับ แล้วก็มีไอ้เดินเป็น Type C มาด้วยนะครับแต่ผมยังไม่ได้แกะนะใช้สายชาร์จที่มีอยู่นี่แหละชาร์จนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหูฟังนะครับ True Wireless Energy Premium รุ่น TWS06 นะครับ Bluetooth 5.1 นะ ก็ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวตอนนี้เหมือนจะ 5.2 หรือเปล่ามีอัปเดตหลังจากนี้มาไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าหูฟังบลูทูธความจริงมันใช้ ผมว่าใช้ 5.0 อยู่เลยนะครับบางอันนะฮะก็ถือว่าโอเคแล้วแหละคือความจริงมันจะดีไม่ดีเนี่ยมัน ขึ้นอยู่กับว่าสัญญาณตรงไหนมันน้อยรบกวนนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะความจริงมันดีหมดแหละนะ พัฒนามามันก็จะมีความเสถียรความเร็วแล้วก็ delay ที่น้อยแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็มี delay นะฮะหูฟังบลูทูธยังไงมันก็มี delay นะครับอย่างน้อยอ่ะนะมันต้องมีมันจะไปสู้กับมีสายมันไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Energy Premium นะครับถ้าใครสนใจนะฮะก็ไปหากันเอาเองผมก็หาไม่เจอนะมัน อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะได้มาโอเค ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับสำหรับหูฟังบลูทูธ True Wireless ตัวนี้นะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ไปละ บ๊ายบาย